อิสราเอลเอาแน่ จ่อถล่มศูนย์นิวเคลียร์อิหร่านแล้ว วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ประเด็นร้อนจี๋เลยนะคะสำหรับโลกเรา หลังทรัมป์และทีมงานยังกล้าว อิหร่านจะต้องยกเลิกนิวเคลียร์ หน่วยข่าวกรองสหรัฐเอาเลย ออกมาเตือนออกมาปูดอีกว่าอิสราเอลอาจโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน เพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามใหญ่ขยายตัวในภูมิภาคตะวันออกกลาง ขณะที่การเจรจาทางการทูตระหว่างทีมทรัมป์กับทีมเตหะราน ก็ยังคงเป็นไปนะคะ แต่เป็นไปแบบฝืนฝืน หน่วยข่าวกรองสหรัฐรวบรวมข้อมูลใหม่ ที่ชี้ว่ายังไงอิสราเอลกำลังเตรียมโจมตีทางทหารต่อโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างแน่นอน การันตีขนาดนี้ตื่นกันไปหมดสิคะ หน่วยข่าวกรองของสหรัฐชี้ให้เห็นถึงความรุนแรง ที่จะทำให้ความพยายามทางการทูตที่สหรัฐกับเอ่ออิหร่านกำลังเดินหน้าอยู่เนี่ยสะดุดลงได้ ส่งผลให้ตะวันออกกลางโกลาหลหนักกว่าเดิม ซี เอ็น เอ็น นะคะ แล้วก็รอยเตอร์ แล้วก็บลูมเบิร์กอีกหลายฉบับเชียวพูดเรื่องนี้ อ้างคำกล่าวของเจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐว่าการโจมตีแบบนี้จะถือเป็นการแตกหักแบบหน้าด้านๆกับทรัมป์ออกข่าวแบบนี้นะคะว่าถ้าอิสราเอลทำเนี่ยหักหน้าทรัมป์เลยนะ แล้วก็จะเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งในตะวันออกกลางแบบกว้างขึ้น รัฐบาลอิสราเอลยังไม่ได้ประกาศการตัดสินใจนะคะ แต่ขู่มาทุกวันตั้งแต่มีการเจรจานั่นแหละ ประเมินภายในวอชิงตันเองยังขัดแย้งกันอยู่ว่าเอ่อจริงๆแล้วอิสราเอลจะจะตีอิหร่านไหม จะทำเมื่อไหร่สหรัฐควรช่วยโดยตรงไหม ช่วยโดยอ้อมไหม หรือปล่อยอิสราเอลคนเดียว ทะเลาะกันอยู่ภายในทีมบริหารของทรัมป์ อันนี้ฝ่ายข่าวกรองบอกสื่อและสื่อก็มาขยายต่อนะคะ เขาบอกว่าโอกาสที่อิสราเอลจะโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ยิ่งทรัมป์แสดงท่าทีว่าจะเจรจาอิสราเอลยิ่งหัวร้อนไม่พอใจแหล่งข่าวใกล้ชิดข่าวกรองของสหรัฐบอกว่าโอกาสที่สหรัฐและอิหร่านจะทำข้อตกลงโดยรักษาการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมในทุกรูปแบบไว้มีความเป็นไปได้ นั่นคือถ้าทรัมป์ยอมถอยเอง คือยอมให้อิหร่านมีโครงการนิวเคลียร์เพื่อสันติ แต่มีเงื่อนไขที่จะไม่ทำระเบิดนิวเคลียร์ อันนี้รูปธรรมไม่มีนะคะ ทางสื่อและฝ่ายหน่วยข่าวกรองบอกมีความเป็นไปได้ทำไมถึงบอกอย่างนั้น ก็เพราะว่าอะไรหลังจากไปเยือนตะวันออกกลางท่าทีของกลุ่มอ่าวไม่เห็นด้วยที่จะโจมตีอิหร่านแล้วก็ไม่เปิดทางคือไม่ไฟเขียวไม่อนุมัติให้ใช้น่านฟ้าของกลุ่มอ่าวไปโจมตีอิหร่านงานนี้จึงมีความเป็นไปได้ที่ทรัมป์จะถอยมาก้าวหนึ่ง เรื่องเนี้ยอิสราเอลไม่ยอมอยู่แล้ว แล้วก็พูดชัดเจนว่าไม่ง้อใครก็ได้กลาโหมอิสราเอลพูดชัดนะคะต่อให้สหรัฐไม่ช่วยอิสราเอลก็ลุยได้ที่สำคัญทีมทรัมป์อะปากแจ๋วเลยโรบิโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐออกมาพูดเลยอิหร่านจะต้องไม่มีโครงการนิวเคลียร์ หากมิฉะนั้นจะต้องรับผลอิหร่านจะต้องรับข้อเสนอของสหรัฐขู่ทุกวันล่าสุดบอกนัดจะประชุมกันก็ยังขู่อีกมันก็เป็นไปได้อีกแนววิเคราะห์หนึ่งนะคะเขามองว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐเอามาปูดนี่ย่อมมีเป้าหมาย อาจขู่อิหร่านก่อนการเจรจารอบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นสุดสัปดาห์นี้นะคะระหว่างทีมของสหรัฐกับทีมของอิหร่านยังไม่ใช่ผู้นำคุยกันโดยตรงเพราะมันยังไม่มีอะไรลงตัวเป็นกิจลักษณะเลยแต่ฝ่ายอิหร่านก็ออกมาประกาศชัดเจนว่ายืนหยัดในจุดยืนที่มั่นคงเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์เพื่อสันติเป็นสิทธิและอธิปไตยของอิหร่านที่จะต้องคงไว้ไม่ยอมยกเลิกเด็ดขาดคำพูดล่าสุดของผู้นำอิหร่านนะคะท่านผู้นำสูงสุดอายาตอลละห์คาเมเนอีฟันธงเลยว่าการเจรจาเรื่องโครงการนิวเคลียร์อิหร่านดูว่าจะไม่ประสบความสำเร็จแน่เพราะอเมริกายืนยันในความต้องการของตัวเองฝ่ายเดียวเรื่องอิสราเอลจะโจมตีไซต์นิวเคลียร์อิหร่าน อิหร่านก็เตรียมรับมือแล้วเพราะขู่มาตลอดตั้งแต่ต้นปีถ้าอิสราเอลกดปุ่มงานนี้แม่ทัพ ไอ อาร์ จี ซี บอกชัด จะไม่ใช่แค่สั่งสอน